โอ้โห แซ่บๆ อร่อยไหม มาเด้อ กินนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ ตอนนี้ก็เมนูตำมาม่าเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ตำซั่วนี่นะ
อร่อย
อาหารเที่ยงเนาะ อาหารเที่ยง กินง่ายๆ พ่อแม่พี่น้อง
หนูใส่หมดแล้ว
แซ่บๆเด้อ มาเด้อ มาเด้อ สู่ผู้สู่คนเนาะ นะ มา ต้องเป็นตาแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง สีเผ็ดๆพุ้นนะ นี่ลวกมาม่าใส่นำกันเนาะ กินง่ายๆเนาะ วิธีง่ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ
ปลาแดกเนาะ ปลาแดกนัวๆ ถ้ามีปลาแดกตอนใส่นำกันนี่แฮงคัก ตำข้าวปุ้นเผ็ดๆเนี่ยนะ อาหารการกินกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินง่ายๆนะ มันจะมากมายเนาะ ลวกเส้นตำเส้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ได้นะ
เด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ
ถ้าเป็นข้าวปุ้นบ้านเฮานะ ข้าวปุ้นบ้านเฮาเขาบีบเนาะ บีบใหม่ๆนะ แฮงคักเนาะ จะหอม
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
ใส่แล้วบั้งข้าวหลามพร้อม บั้งข้าวหลามก็มีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหลามเด้อ ข้าวหลาม ข้าวหลามก็มีบ่นะ จักบั้ง
บั้งข้าวหลามแก้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ เด้อพ่อแม่พี่น้อง บั้งข้าวหลาม
บั้งข้าวหลาม บั้งข้าวหลามพ่อแม่พี่น้อง แก้ลมหนาวเนาะ ย่างข้าวหลามยามหนาวพ่อแม่พี่น้อง
แก้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง เด้อ
สามบั้ง ถ้าเป็นทางบ้านเฮาเขาสิเอาไม้อ่อนเนาะ อ่อนไม้นะ ใส่มันสิหอมเพิ่น แล้วก็ย่าง
แก้เผ็ดพ่อแม่พี่น้อง มา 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 โอ้ย เผ็ด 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 เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทำยังไง จวดจวด
แก้เผ็ด แก้เผ็ด
มีฮอดแคบหมูนี่ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ คำใหญ่ๆ แคบหมู
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะ บ๊ายบาย เลิฟๆกันทุกคนเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับเด้อ ร่ำๆรวยๆ เฮงๆกันทุกคนเนาะ ปีใหม่นี่ก็สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆ คิดสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ เลิฟๆ บ๊ายบายทุกคนเนาะ